มึงจะได้ดีกว่านี้เรือชีวิตมึงอาจจะก้าวหน้ากว่านี้ไปเชิญไปสนทนาธรรมกับแม่ชีไป
แม่ชี
ว่าไงจ๊ะ
นั่ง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 ลงอ่ะสนทนาธรรม
หืม
ค่อยอยู่บ้าน ค่อยอยู่แถวนี้แหละ บ้านค่อยอยู่เพชรนี่แหละ
เหรอ
อืม
แล้วทำไมอ่ะ
บ้านดอนบ้านแม่แม่ชีบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่พิจิตรจ้ะเขาพิจิตรเคยไปไหม
ไม่เคย
จังหวัดจันทบุรีอ่ะ
จันทบุรี
อืม
ไม่เคยไปมีอะไรเที่ยวเหรอ
โอ้ มีที่เที่ยวเยอะแยะมีแต่สวนทุเรียน
กูให้มึงสนทนาธรรม ไม่ได้มึงไปคุยแบบนั้น
อืม
ก็ไม่ไม่ไม่บอกบ้านนะอืม
สนทนาธรรมว่านรกสวรรค์มันเป็นยังไงอะไรมึงคุยไปดิ
ไม่ใช่ จันทกุฎมีไหมพี่
จัด
อ่าจันทบุรีเป็นไงไม่รู้จักอ่ะ
มันก็คนเดียวเลย บ้านไหนนะ
บ้านจันเขลม
เนี่ยก็ว่าจันเขียงไม่ได้จันทกุฎที่ไหนอ่ะ
อืม
เออเขาจะไปปล่อยออกได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวสวดมนต์ดีกว่ามาสวดมนต์กัน
สวดจ้ะ
ได้อย่าพยายามมองหน้านะ
ทุกวันเลยอืม
พยายามนวดนิ่มเขาก็นวดให้ให้ตัวตรงแล้วทำไมทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนสวดมนต์เอามาสิพาสวดยกมือ
อืม
บอกตะกู
อืม
เอาพาหุง
ผาหง
สะพาหัดอะไรสวดบอดอะไรสวดสวดอ่ะนะโมตัสสะ
ก็ นะโมตัสสะ
สวดเองได้ไหม
ได้
ก็สวดต่อไปดิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพาหุงสาสมพินิมิตสาวุทันตังทีเมขลังอุทิตโคลตเสนมาลังทานาติธรรมวิชินาชิตวา
อย่าพึ่ง
อ่ะแม่ชี
มุนินโท
แม่ชีเงียบอ่ะมึงตรวจต่อต่อ
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลามิ
คลา
เอาต่อ
เราเราจะท่องอธิอีกท่อนหนึ่งด้วย
มิ
อ่ะมึงตรวจไป
อืมเอาไงดิอภิอิปิติโสพระเขาว่า
ไม่ใช่เอาบทเมื่อกี้จบก่อนมึงจะเพี้ยน
เอาเอาเอาขึ้นใหม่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 
พาหุงสหสมพินิมิตสาหุทันตังทีเมขลังอุทิตโคลตเส
อ่ะแม่ชีพออ้าวมึง
อุทิตเส
ไม่ใช่เอาขึ้นใหม่ท่อนให้ถูกสิจ๊ะ
ละมานัง
เอาเขาขึ้นแล้วมึงก็ลองให้ถูกดิ
ไม่ใช่กูจะท่อนเอง
อ่ะมึงก็
พามาหุงพาหัดสมิพินิมิตสาอะไรนี่แหละเอาท่องสิถ้ามึงท่องได้ก็ท่อง
มึงไงต้องท้อง
กูไม่ท่องกูท่องไม่เป็น
เอา
ขณะนี้กูฉีกไปแล้วพระหงสหัสสมิพินิสาอะไรนี่กูท่องไม่เป็นพระหงส์อ่ะอืมเอาท่องอันนี้ดิท่องอะไรวะเอาท่องมาดิแม่ชีถ้าเป็นแม่ชีต้องก็ต้องท่องให้
อืม
มึงต้องท้อง
ถูก เขาเป็นแม่ชีเขาต้องถือศีลอยู่นี่ไม่ใช่ว่าชาวบ้านกูต้องเที่ยวไม่ใช่แบบนี้เอา
อะไรของมึง
อืม อืม
แม่ชีไม่ต้องท่องให้มันท่องให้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 แม่ชีฟัง
อ่าอ่า
อ่ะมึงท่องให้แม่ชีฟัง
ท่อนไหน
ตอนไหนก็ได้ท่องเถอะถึงเธอหนูท่องเป็นอ่ะ
เออ เออ
เปิดโทรศัพท์ได้เสียงโทรศัพท์พาหุงสหัสสมิพินิวิเจสาพุทธพระนันตัง
อืม
ทีเมขลังอธิอุทิตเพนัสเสนมาลัง
เนี่ย
ทานาที่ธรรมพระวิธินา ชิตวามุนินโท
อ่า
ตันเตชะสาพวันตุเตชยมังคลานิ
อ่า
เอาต่อดิ
มึงต่อเลย
ได้แค่นี้
เอาให้จบ
อืม
ไม่ได้จบแค่นี้
ไม่งั้นมึงมึงไม่ได้ตังค์
ไม่เป็นไร มึงก็มีกิน
อืม
ลองไป
ไม่ กูไม่กูทำไม่ได้ กูได้แค่นี้ เพราะว่ากูไม่เคยบวช
อ้าว
อืม
กูให้มึงสนทนาธรรมให้กับแม่ชีแม่ชีสอนหน่อยดินรกสวรรค์เป็นไงแม่ชี
ไม่ต้องพูดดิ ให้กูพูดมั่งดิ ฟังนะ ฟังด้วยข้างนอก
อืม
นะโมตัสสะกูต้องอะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็มีเท่าไหร่วะเอาท่องอันนี้มาให้นี่สาหะสาหัสสาขัดอะไรนะเอานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิปิติโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู
อืม อ่า
อนุตตโรปุริสะบุคปุริสะอะนุนุอะปุริสะเอาอะไรนะ
ปุริสัมปุริสัสธรรมปุริสธรรมสารถิเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
ได้เอาเอาอิปินิโสภะคะวาอิปินิโสอิปินิโสภะคะวา
อิปิติ
อิปิติโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ปิติ
วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู
อืม
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
สวาขาโต
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิทิโก
อืม
อะกาลิโก
อืม
เอหิปัสสิโก
อืม
โอปะนะนิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ
อืม วินยู อ่า สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุก่อนไง
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาลิปุริสยุคาลิอัฏฐปุริสบุคลา
อุชุก่อนถึงจะมายายะอะ อืม
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เออเก่ง
อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสา
เก่งเก่งปลาหงสหัสหน่อยปลาหง
พาหุงเสร็จแล้วจ้าพาหุงเจ้าได้เจ้าเอาไปเลย
ปลาหงสหัส อ่า
พาหุงง่ายจะตาย
อืม
พาหุงสหัสสมิพินิมิตสามนันตังสีเมขลังอุทิตเสนะสเสนมาลัง
อืม
ทานานิธรรมมิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ
อืม
อืม
มาลาติเลีย
มาลาติเลกามิชิยูพิกวาอะไรจำไปจริงๆแล้วจริงอันบอกแล้วต่อต่อกำลังเดี๋ยวเอาแต่มันตอนนั้นมาดูนะหน้าผมก็จะกูป่านแม่งเลย
อืม
มันอ่านไม่ได้เลยวะก็โอ้ยมันจิแกอมเลย
มาลาติเลกมาพิยุติสสัพพลันติงโคลัมปนาลวะกมะกมทัสยัตถังคันตีสุทัตตวิธินาชิตวามนินโทตันเตจะสาภวตุเมจะยมัง
ไม่ใช่ ไม่มันมันมีอยู่สามพยางค์นะโย ตันเต ภวันตุเต
อ่า
ปิญญาเอาท่องต่อถ้าไม่ถูกจะบอกภวันตุเตชัยมังอะไร
คลานิ
แล้วก็ท่องเลย
อืม
เจ้าเขาให้เจ้าท่อง เจ้าบอกมีบ้านอะอืม
อื ม เจ้านั่นแหละตัวต้องท่องอะ
เจ้าเป็นแม่ชีเจ้าต้องท่องนะป่านะอืม
อืม เราท่องของเราได้
แล้วบทอะไรอีกอะเขาว่าให้ว่า เวลาท่องนี่ผู้ไม่อยากท่องเลยอืม
ชยันโตโพธิยามูเลสาขยานักนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปลาชิตปันลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคัปปะโตปโมสติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหจิตังสุขโนสมัส
จุปตานัง สุหัตถานัง สุขัดที่นัง สุเจโคกัมมัง
อืม
สุวเวธรรมอันนี้แหละ เอ้าคือท่องได้คือเป็นเขาว่านิยมในชุมชนในสิ่งที่มีบ้านนะ
อันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไอเอ่อกอไก่ฮอนฮูก
อะไรนะ เอา ไม่ไม่ไม่เขาให้พ่อใหญ่ไอ้นั่นให้พ่อใหญ่ป๋าเราให้ท่องนี่ไม่ใช่ให้กูกลับบ้านไม่ใช่เหรอเอาบทอะไรอีกท่องมา
อ๋อไม่ต้องนะ
อืม
บทอะไรอีกไม่ชี้อะเพราะ
สัมพุ
จำได้อยู่แล้วก็ไปเข้าไปวัดเอง
ทโธ ทิปะทังเส
เอาวางนี่ไว้
โท
วันที่จะนำสวดมนต์ทำไมปกติไม่ปกตินะลุง
เน สิโนเจวามาติเมียอ่าไหนท่องนะ
อะไรนะเมื่อกี้ขึ้นใหม่ดิ
สัมพุทโธ
เออสัมพุทโธ
ทิปทังเสโถ
ที่ประทังเสโถ
นิสินโน
นิสินโน
เจวมัตติเม
เจวมัตติเม
โกทันโย
อูทันโย
อุปภาเคจะ
อูนี่เห็นปะ
อุปปาเคจะ
ออกยัง ออกยัง ผีออกยัง ออกหรือยัง ไม่ออกไม่ดื้อเว้ยโย
ไม่ออกไม่ออก
ออกยัง
ไม่ออกไม่ยอม
ออกยัง
ตามไม่ชีออก
ไม่ยอม
ออกยัง
ยัง
ยังไม่ยอมออก
ออกยังไม่ออกเว้ยเดี๋ยวนี้จะลายเว้ย ออกยัง
เอาสวดอีกยังไม่ออก
โอ้
ยังไม่ออกโอ้ยังไม่ออก
โหไม่ออกเว้ย
บทอะไรอีกอะ
ทำไมทำไมผีแรงจังเลยเอาอะ
บทอะไรอีกสวดมาโลดทำไมไม่ชินคนนี้วะ
บักเจ็ด
บทบทไหน
บักเจ็ดมึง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 มาคุยกับป้าคนนี้หน่อย.